สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงคะวันนี้ได้มาแถลงข่าวได้เจอแฟนๆแล้วเป็นไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ครับแต่ก็ รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากเหมือนเมื่อวานเพิ่ง ถ่ายทำไปเอง ตอนนี้แถลงข่าวแล้วครับ
ถ้าบอกว่าเมื่อวานมันพุธอะฮากว่านี้เยอะเลย
ดีใจมากๆเหรอ
ใช่
ฮะ
เมื่อวานมันพุธ หยอก
มุกฮาเนี่ยต้องให้จอมเล่นครับ
จงมันกี่แป๊กนะ
ผมเล่นไม่ได้
ครับ ก็สำหรับจอมก็รู้สึกดีใจมากเลยครับแล้วก็ขอบคุณทุกพี่ๆทุกคนที่อุตส่าห์มาถึงกันที่นี่ผมรู้บางคนมาไกลมากเลยก็ขอบคุณมากเลยครับฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่ะแล้วน้องโน่เป็นไงคะภาษาไทยของเรามุกแต่ละอย่างน้องจอมนี่แบบทันกับเขาบ้างหรือยัง
อ๋อ ภาษาไทยแบบตอนแรกก็เป็นปัญหาในการทำงานนะครับ แล้วก็ปัญหาในการใช้ชีวิตด้วยเหมือนเราแบบ พูดไทยเขาเรียกอะไรห่างเสียงนะครับ มันดูไม่สุภาพก็เลยหลายคนก็เลยเข้าใจผิด โน่ก็เลยต้องพัฒนาเรื่องภาษาเพิ่มครับ
แล้วเราเข้าใจผิดพี่เขาไหม
ก็เข้าใจถูกมาตลอดเลยนะครับ
<laughs> ไม่จริง
นะอ่ะแล้วเราแบบทันมุกเขาหรือยังคะมุกที่แบบว่าเขาเล่นเมื่อก่อน
มุกที่จอมเล่นเหรอครับ
ที่แบบว่าปกติเมื่อก่อนเคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่ค่อยทันมุก
บางมุกก็ทันแหละครับแต่ไม่อยาก
อ๋อไม่รู้
react เท่าไหร่ เดี๋ยวมันจะแป๊กครับ
อ๋อ ใช่ว่าผมเล่นแป๊ก
อ๋อเหรอเหรอ
ฮาแล้วมันแป๊กครับ
ยังไงเช่น
ไอ้แป๊กแล้วมันฮาก็แบบ เล่นอะไรให้แป๊กไว้ก่อนมันเราจะค่อยมาหาทีหลังอะไรอย่างนี้ดีกว่า
อ่าขอหนึ่งมุกหน่อย
ตอนนี้เหรอ
เออ
เฮ้ยผมคิดไม่ทันจริงๆอ่ะ
ต้องมีแหละงั้นมุกอะไรที่แป๊กสุดเลยที่เคยเล่นมา
มุกไอ้ที่มันเป็นแบบนี้ป่ะครับ นั่นมันไข่มุก
นี่แป๊กสุด
พาม
อ่ะมึงเงียบเลย อ่ะแล้วก็โยกด้วยครับ
รู้เรื่องไหมรู้เรื่องไหม
รู้ครับรู้
อ่ะแล้วในกองถ่ายที่ผ่านมานี่คือใช้เวลานานเท่าไหร่นะ1 เดือนที่ถ่าย
2-3 เดือนป่ะพี่
การถ่ายทำใช่ไหมครับประมาณ3 เดือนครับ
จนวันนี้ได้มาเจอแฟนๆได้รับเสียงกรี๊ดอะไรได้รับของขวัญอะไรเงี้ยเรา
อ๋อรู้สึกดีใจมากครับ
หายเหนื่อยเลยไหม
หายเหนื่อยเจอ trailer ครั้งแรกหายเหนื่อยเลยครับ
เออผมก็รู้สึกก็หายเหนื่อยครับเพราะมันหมดหน้าที่เราใน part การแสดงแล้วแต่ว่าพวกทีมงานพี่ๆทุกคนก็ยังก็คือเหนื่อยมากเหนื่อยกว่าเราเยอะเลยอ่ะ
เหนื่อยกับเรานิดนึง ก็เหนื่อยต่อไปนิดนึง
ก็คือแบบ ไม่ใช่เหนื่อยแต่ก็เหนื่อยกว่าเราเยอะนั่นแหละครับก็ฝากขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนด้วยนะครับ
ใช่ ครับ
ครับ
อ่า ไม่กี่ วันแล้วก็จะได้ฉายแล้วเนาะเออเป็นยังไงคาดหวังหรือว่ากดดันอะไรยังไงกับ
คาดหวังไหม คาดหวังระดับหนึ่งครับแต่เราทำดีที่สุดแล้วเราทำใน part ของเราดีที่สุดแล้ว ผลจะเป็นยังไงเราก็ โอเคครับ
ครับก็ของจอมว่าคล้ายๆพี่โน่เลยครับว่าเพราะพวกเราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วจริงๆครับส่วนถ้าแบบ มันมีอะไรต้องปรับปรุงแก้ไขอ่ะมันก็เป็นสิ่งดีที่เราต้องรู้เพราะในการทำงานอนาคตเราจะได้ปรับปรุงอะไรเงี้ยครับผมก็ยินดี รับเลยรับฟังเลยผมอยากรู้เหมือนกันว่าแบบ คนดูจะชอบไหมอะไรเงี้ยครับ
เราก็ได้เรียนรู้แบบ เรียนรู้หลายๆอย่างจากนักแสดงที่ผ่านผลงานมาก่อนผู้กำกับก็
อืม
ให้ความรู้ใหม่ๆตลอดเวลาครับ ผมกับจอมก็เลยง่ายหน่อยที่ เราสองคนอ่ะ พร้อมเปิดรับ ความรู้ใหม่ๆตลอด
ก็คือพร้อมโดนด่านั่นเอง
ความนั้นด่า
วายเรื่องนี้ต่างเรื่องอื่นยังไงทำไมทุกคนต้องติดตาม
เพราะว่านิยายเรื่องนี้มันน่าสนใจมาจากตัวนิยายอยู่แล้วครับพอมาทำเป็นซีรีส์อ่ะ เหมือน มันจะทำให้ภาพชัดขึ้นภาพในนิยายชัดขึ้นแล้วก็ เหมือนดนตรีกีฬาอะไรเงี้ยเขาจะเล่นกันจริงจังมากแล้วก็ ด้วยบท ตัวละคร10 คนนะครับมีความยูนิคแล้วก็ มันเสริมกันได้ดีครับ
ครับสำหรับจอมก็รู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ทุกคนมารวมกัน10 คนอ่ะมันมีเรื่องไหนที่10 คนไหมผมก็ไม่น่าจะมีนะแล้วมันเป็นการเหมือนแบบทุกคนมันต่างกันหมดเลยมันต่างกันหมดเลยแต่เป็นเพื่อนกันได้ไงไม่รู้งงเหมือนกันครับก็แบบอยากให้ติดตามในเรื่องผมว่ามันดีแล้วมันใหม่ดีจริงๆครับ
อ่างั้นฝากหน่อยครับผม
จอมพูดฝากมาเยอะแล้วพี่ลองพูดไหม
ก็ฝากซีรีส์นิติแมนด้วยนะครับ <laughs> พวกเรานักแสดงทีมงานผู้กำกับทุกคนแบบทุ่มเทมากๆครับเพื่อจะให้ผลงานออกมาดีครับ
แล้วฉายเมื่อไหร่ครับ
ฉาย7 พฤษภาครับ ใกล้แล้วเนาะ
ใช่ช่อง
ช่องวัน31ครับ
เวลา
เวลา 4:45 ครับ
ทุกคืนวัน
คืนวันศุกร์ครับ พฤหัสหรือเปล่า
ศุกร์
ศุกร์
กดปิดตรงไหนนะครับ ไม่ใช่เหรอ อะไรไหม
ตรงนี้
ก็ขอบคุณมากนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ